กลับมาดู ทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับเมื่อวานที่เราคุยกันเหนือเอาโปรแกรมขึ้นมาให้ดูอีกทีซิว่าไอ้โปรแกรมที่เราบอกว่ามันชุกนักชุกหนาเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือชุด U23 เนี่ยปีนี้มันจะต้องมีการแข่งขันเยอะมากเริ่มตั้งแต่ ชิงแชมป์อาเซียนก่อนเลยนะครับ ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยจะเริ่มในเดือน กุมภาพันธ์ 14 ถึง 26 กุมภาพันธ์ U23 ชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
อืม
ถามว่าบางคนบอกว่าโอ้ยรายการเยอะไม่ต้องไปแข่งหรอกตัดออกบ้างก็ได้คือเราเป็นสมาชิกของ AFF เนี่ยนะครับมันยังไงก็ต้องไปแข่งแต่ว่าจะเอาชุดไหนไปแข่งอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ พอ U23 ชิงแชมป์อาเซียนเสร็จแล้วเนี่ยเอาเฉพาะ U23 นะครับจะต้องไปเล่นชิงแชมป์เอเชียต่อนะครับรอบสุดท้ายที่อุซเบย์ที่เราคัดเลือกที่มองโกเลียมานะฮะ
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็จะไปเอเชียนเกมนะครับ เอเชียนเกมเสร็จแล้วก็จะไปซีเกมอันนี้คือกำหนดอายุ U23 ซีเกมก่อนนะครับซีเกมก่อนเดือนเมษนะฮะแล้วก็ไปเอเชียนเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน4รายการในกำหนดอายุ
ครับ
U23 ปีนะครับ มันหนักหนามากสำหรับการเตรียมทีมเพราะว่าไม่มีสโมสรไหนหรอกครับที่พร้อมจะปล่อยนักเตะไปเล่นทั้ง4ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์หนึ่งเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้ไปวัน2วันนะครับแข่งขันน่ะมัน7วันขึ้นอยู่แล้ว7วันถึง10วันก่อนการแข่งขันอีกนะครับแล้วการเดินทางกลับอีกก็ต้องใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์เป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าปล่อย4รายการรวดเลยนะครับในตั้งแต่กลุ่มเดิมๆ23ปีเนี่ย เท่ากับว่าจะกินเวลา8สัปดาห์
8 สัปดาห์ก็ 2 เดือน
โอ้โหมัน ใช่ใช่ใช่ถ้ามารวมกันนะครับแต่มันมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีกระบวนการกักตัวอะไรอีกเพราะนั้นเนี่ยสมาคมฟุตบอลต้องตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ชุดไหนชุดเดิมคงไม่ได้หมดหรอกเพราะว่าไอ้ U23 เนี่ยบางคนต้องไปเล่นชุดใหญ่ด้วยนะโย ซึ่งชุดใหญ่ปีนี้
ครับ อืม
มีทั้งเอเชียนคัพนะครับมีทั้งเอเวฟซูซูกิครับอันนี้เป็น6รายการของปีนี้ที่ U23 กับชุดใหญ่ที่คาบเกี่ยวกันนะ
ใช่ครับก็ตัดสินใจเอาชุด U19 พี่ปูชุดของซาบาดอร์กาเซียใครจำได้ซาบาดอร์กาเซียเนี่ยลังเลหลายครั้งนะเพราะว่าจะทำทีมชาติต่อหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาในชุดเยาวชนเนี่ยมันแทบไม่ได้เดินทางออกไปนอกประเทศเลย
ครับ ใช่
เขาก็มีแต่อุ่นเครื่องในประเทศไปอุ่นเครื่องกับชลบุรีไปอุ่นเครื่องกับทีมนู้นทีมนี้เรียกเข้ามาต้องบอกว่าเรียกเข้ามาเพื่อจะพบปะกัน
อืม
ได้ซักซ้อมกันบ้าง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นการรื้อฟื้นเขาเรียกว่าเรียกไฟของทั้งนักเตะแล้วก็ซาบาดอร์กาเซียอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม ครับ
ครับ
ซึ่ง ซามาดอร์กาเซียก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับในการที่เขาได้รับมอบหมายให้นำทีม U19 ไปแข่งขันในระดับ U23 ชิงแชมป์อาเซียนคราวนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสมาคมฟุตบอลนะครับเขาบอกว่านี่เป็นโอกาสดีสำหรับการพัฒนานักเตะอายุไม่เกิน
ครับ
19 ปีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับรายการต่อไปอย่างชิงแชมป์อาเซียนรวมถึงชิงแชมป์เอเชียซึ่งอันนี้ดีนะโยเพราะว่าเท่ากับว่า
อืม ครับ
จะมีเกมอุ่นเครื่องไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่ได้ชิงแชมป์อาเซียนก็โดยที่ไม่มีเกมอื่นๆเลยอ่ะก็ถือว่าไปใช้
ใช่
U23 มีแชมป์อาเซียนเนี่ยแหละเป็นการ เตรียมทีมเพื่อสู่ U19 ชิงแชมป์อาเซียนแล้ว U19 ชิงแชมป์เอเชียซึ่ง U19 ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็ไม่มีแข่งนะครับเพราะว่ามันเป็นโควิด U19 ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยคือการคัดเลือกทีมไปฟุตบอลเยาวชนโลกนะครับโดยที่แผนงานนี้ซัลวาดอร์บอกว่าได้ประชุมร่วมกับหลายฝ่ายแล้วก็มองเห็นถึงอนาคตอยากจะให้นักเตะที่อายุน้อยได้มีโอกาสสัมผัสเกมระดับนานาชาตินะครับ
ครับ อืม
ได้เรียนรู้จากนักฟุตบอลต่างชาติแน่นอนว่าเป้าหมายของทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะโฟกัสไปที่ฟอร์มการเล่นของทีมเป็นอันดับแรกซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานให้ดีที่สุดในทุกนัดที่ลงสนามเขาบอกว่าเด็ก19ชุดนี้โย
อืม อืม
ฝึก
ครับ
เล่นด้วยกันมาตั้งแต่อายุ14ปีนะ ตั้งแต่รายการฟุตบอลอู่ฮั่นที่ประเทศจีน
อ่า อืมอืมครับโอ้ย
ครับ
ก็ประมาณ4-5 ปีละพี่ปู
ใช่
ถือว่าเกาะกลุ่มกันมานานพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปเก็บตัวที่พัฒนาสปอร์ตคลับพี่ปูที่ชลบุรี
ครับ
ในช่วงวันที่7ถึง11กุมภาแล้วก็คัดเลือกเดินทางไปกัมพูชาเนาะเอาไป23คน รายการนี้ไม่เอาไป30คนเหมือนทีมชาติชุดใหญ่แล้วไปตัดตัวนะเอาไป23คนเลย
ครับ
อืม
ซัลวาดอร์บอกว่าจะ แจ้งสโมสรเพื่อเรียกนักกีฬาเข้ามาเก็บตัวก่อนแข่ง1อาทิตย์นะครับ ซึ่งจะมีนักเตะที่อายุเกิน19ประมาณสัก
ครับ
2-3 คนอันนี้ก็โอเคนะคือยังไงมันก็ไม่เกิน23อ่ะ
อืม ก็ขอให้นักเตะที่ว่างแล้วก็ผมไม่ใช่ว่างหรอกคือนักเตะที่ยังไม่ได้รับโอกาสลงในชุดสำรองหรือว่าในตัวสำรองที่เขาเรียกใช้อย่างสม่ำเสมอผมว่าไปหาเกมให้เด็กๆแบบนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็
ครับ
ซาวาดอร์พูดถึงเรื่องของ การแบกหรือว่าการข้ามรุ่นนะพี่ปูบอกว่าการข้ามรุ่นเนี่ยเขาไม่กลัวหรอกว่าพอไปแบกน้ำหนักแบกอายุแล้วจะมีอาการบาดเจ็บเพราะว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเล่นฟุตบอลลีกมันก็เจอกับนักเตะ23หรือว่ารุ่นใหญ่แล้ว ยังไงเนี่ยเด็กพัฒนาแล้วก็ปรับตัวได้แน่นอน
U19 เนี่ยมันแข็งแกร่งพอขนาดที่เล่นกับผู้ใหญ่ได้แล้วอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ
ใช่ครับ
17 ก็เล่นได้7 18ก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ละนะครับ อ่ะ
ใช่
คุณสุชาถามว่าเอา19ปีไปใครเป็นโค้ชก็ต้องเป็นโค้ชของทีมชุดนี้เขาแหละครับนั่นก็คือซัลวาดอร์กาเซียนะฮะ
ครับ
แล้ว
อืมใช่ใช่
คือมันก็ยังดีกว่าว่าถ้าจะเอาชื่อ U23 ที่โค้ชโย่งเป็นโค้ชแต่เอาผู้เล่นจาก U19 มันก็กลายเป็นว่า
อืม
คนละส่วนกันนะครับไม่ได้ทำทีมมาด้วยกันแต่นี่เขาซ้อมกันมาด้วยกันนะครับ